สวัสดี FC วันนี้ก็ <coughs> เอาอีกตัวนี้มาให้ชมอีกตัวหนึ่ง พอดี หม้อลูกนี้เป็น ของ FC จากทางจังหวัดอุทัยส่งมาให้ทำ ก็ตอนนี้ตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว สรุปแล้วว่าวงจรไดเสีย ตอนนี้ก็ ดู ลวดลายการเดินวงจรก็ถือว่าโอเคนั่น แต่เพียงแค่ว่าเสียอย่างเดียวมันเป็นความถี่ตายตัวไม่สามารถปรับจูนได้ และอีกจุดลูกเล่นหนึ่ง อันนี้ก็เพิ่ง สังเกตดู มันก็จะมีลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาใช้งานเดี๋ยวจะให้ดู นี่สวิตช์ เดี๋ยวให้ดูนะ สวิตช์คือ เรากดสวิตช์ปั๊บไฟมันจะค้างอยู่พักหนึ่ง มันจะ เวลาเราปล่อยสวิตช์ ไฟมันจะไม่หยุดทันที มันจะทำงานต่อไปอีกนิดหนึ่ง ประมาณนี้ มองในแง่หนึ่งมันก็จะทำให้การประหยัดแบตเตอรี่ มองในแง่หนึ่งมันจะทำให้เรามีโอกาสโดนสะกิดได้ แต่ข้อเสียของหม้อลูกนี้ก็คือเขาทำไฟมาแรงเกิน เราจัดระบบได้ไม่ดีพอ ความร้อนก็พอมีพอสมควรนะ กดสวิตช์ หนึ่งปล่อย หนึ่งปล่อย ประมาณนี้